สวัสดีครับเพื่อนๆ ผม Wanoi เกมเมอร์ คลิปนี้ผมจะมาสรุปเนื้อเรื่องเกม Stray กันนะครับ แมวกลุ่มหนึ่งได้เดินทางผ่านซากปรักหักพังของสถานที่ร้างแห่งหนึ่ง แต่แมวจรจัดตัวหนึ่งต้องแยกออกจากกลุ่ม เพราะว่าเมื่อมันกระโดดผ่านท่อแล้วท่อไม่มั่นคงทำให้มันตกลงไปในเหว และแมวตัวนั้นก็คือตัวเอกของเรื่องนี้ แมวพบว่าตัวเองติดอยู่ในเมืองใต้ดินที่ไม่มีผู้คนอาศัยอยู่เลย อย่างไรก็ตามซากปรักหักพังยังเต็มไปด้วยสิ่งมีชีวิตกลายพันธุ์ที่วิวัฒนาการมาเพื่อกลืนกินทั้งสิ่งมีชีวิตอินทรีย์และหุ่นยนต์ที่มีนามว่าซุป ในไม่ช้าแมวก็เจอห้องแลบที่ช่วยดาวน์โหลดปัญญาประดิษฐ์ลงในร่างของโดรนขนาดเล็กที่เรียกตัวเองว่า บี สิบสอง มันอธิบายว่ามันเคยช่วยนักวิทยาศาสตร์แต่หน่วยความจำส่วนใหญ่เสียหายและต้องใช้เวลาในการกู้คืน บี สิบสอง สัญญาว่าจะช่วยแมวกลับคืนสู่พื้นดินและพาแมวเข้าไปในเมืองต่อไป ขณะที่ทั้งสองเดินทางไกลออกไป ทั้งคู่ค้นพบว่าในขณะที่เมืองนี้ปราศจากสิ่งมีชีวิตมนุษย์โดยสมบูรณ์ หุ่นยนต์รับใช้ของพวกเขา คอมพาเนียน ยังคงอยู่ ในช่วงเวลาที่มนุษยชาติไม่อยู่ คอมพาเนียน ได้รู้จักตนเองและสร้างสังคมของตนเองท่ามกลางซากปรักหักพังของเมือง แต่พวกเขาก็ติดอยู่ใต้ดินเช่นกัน ทั้งคู่ได้พบกับโมโม่ซึ่งเป็นสมาชิกคนหนึ่งของ Outsider ซึ่งเป็นกลุ่มของคอมพาเนียนที่อุทิศตนเพื่อค้นหาหนทางขึ้นสู่พื้นดิน ด้วยความช่วยเหลือจาก Outsider แมวและ บี สิบสอง สามารถไปยังเขตมิดทาวน์ของเมืองได้ ที่นี่พวกเขาพบกับคลีเมนไท เอาไซเดอร์อีกคนหนึ่งที่วางแผนจะขโมยแบตเตอรี่ปรมาณูเพื่อขับเคลื่อนรถไฟใต้ดินที่นำไปสู่พื้นดิน แต่ว่าคลีเมนไทโดนจับเมื่อแมวกับ บี สิบสอง ไปช่วยทั้งหมดก็โดนจับกุมโดยเซนติเนล แต่แมวสามารถช่วยทุกคนให้พ้นจากคุกได้ แล้วทั้งหมดก็ขับรถตุ๊กๆหนีกันออกมา แต่คลีเมนไทจะอยู่ข้างหลังเพื่อหันเหความสนใจของทหารรักษาการ ขณะที่แมวและ บี สิบสอง หลบหนีบนรถไฟใต้ดินซึ่งพาพวกเขาไปยังศูนย์ควบคุมของเมือง ในที่สุด บี สิบสอง ก็ฟื้นความทรงจำทั้งหมดเผยเห็นว่าเดิมทีนั้นเขาเป็นนักวิทยาศาสตร์ที่พยายามจะอัปโหลดจิตสำนึกของตัวเองเข้าไปในร่างกายของหุ่นยนต์ แต่กระบวนการเกิดผิดพลาดไปจนกระทั่งแมวมาถึง บี สิบสอง ยังจำได้ว่าเมืองวอลเลตซิตี้ เก้าสิบเก้า ถูกสร้างขึ้นเพื่อปกป้องมนุษยชาติจากภัยพิบัติบนแผ่นดิน แต่ในที่สุดโรคระบาดก็กวาดล้างประชากรมนุษย์ทั้งหมด เมื่อตระหนักว่ามรดกของมนุษยชาติในตอนนี้ตกอยู่กับคอมพาเนียน บี สิบสอง ยอมเสียสละตัวเองเพื่อเปิดประตูระเบิดเหนือเมือง เผยเห็นแสงแดดที่ค่าสูงและปิดการใช้งานเซนติเนล เมื่อเปิดทางออกหลักแล้วแมวจะออกจากเมืองและไปถึงพื้นดินได้ในที่สุด เลิกกันตรงนี้นะครับ หากเพื่อนๆ อยากให้ผมสรุปเนื้อเรื่องเกมอะไรบ้างล่ะก็แนะนำกันเข้ามาได้นะครับ และถ้าไม่อยากพลาดคลิปสรุปเนื้อเรื่องเกมดีๆแบบนี้ อย่าลืมกดติดตามช่อง Wanoi เกมเมอร์กันนะครับ หากเพื่อนๆท่านใดอยากสนับสนุนผมสมัครสมาชิกช่องได้นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อๆไป ขอบคุณและสวัสดีครับ